ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อพานหยุนหลานสัมผัสกลิ่นอายที่ปรากฏสีหน้าของนางแปรเปลี่ยนใหญ่หลวง นางตะโกนขึ้นอย่าสังหารเขา แต่ถึงอย่างนั้นคำกล่าวของนางกลับไม่สามารถยับยั้งจิตสังหารจากคนผู้นั้นได้กระทั่งร่างกายเฉินเซี่ยงโดนดาบใหญ่สีแดงทะลวงจนโลหิตพุ่งกระฉูด ฮึมันรู้มากเกินไปมันต้องตาย เจ้าเป็นสาวกลัดที่ปีศาจหากไม่เพราะเห็นแก่หน้าเจ้าป่านนี้ข้าคงสังหารเซี่ยนเซี่ยนและยู่หลานให้ตายจริงๆไปแล้ว ฟังข้านะเส้นทางข้างหน้าของเจ้านั้นยิ่งใหญ่เจ้าต้องมีชีวิตต่อไปเจ้าเป็นสาวกลัดที่ปีศาจเจ้าไม่เกี่ยวข้องกับพวกมันอีกต่อไปแล้ว คนผู้นั้นกล่าวมันเป็นชายที่ใบหน้าเต็มไปด้วยหนวดเครารูปลักษณ์ธรรมดาสามัญมันดึงดาบออกจากท้องเฉินเซี่ยงปล่อยให้ร่างของเขาล้มลงและเหยียบซ้ำเข้าที่หน้าท้องอย่างรุนแรงจนร่างแหลกเหลว เจ้าโชคดีแล้วที่ยังมีชีวิตอยู่เจ้าจะตายง่ายๆแบบนี้ไม่ได้แต่หากเจ้าตายเจ้าก็จะกลายเป็นผี เมื่อกล่าวถึงคำว่าผีมีดเล่มหนึ่งก็ทะลวงเข้าแผ่นหลังทะลุถึงหน้าท้องบริเวณตันเถียนของชายคนนั้นเมื่อพานหยุนหลานก้มลงมองมีดกลับพบว่าเป็นมีดที่อยู่ในมือของเฉินเซี่ยงเมื่อครู่ เมื่อครู่นางเห็นกับตาว่าเฉินเซี่ยงถูกดาบใหญ่ของชายคนนั้นแทงทั้งยังถูกเหยียบจนกลายเป็นเศษเนื้อ ในเมื่อกล่าวถึงขนาดนั้นข้าจะให้เจ้าได้ลิ้มรสการเป็นผีของลัทธิปีศาจดูซิว่ามันจะเป็นยังไง เฉินเซี่ยงโคจรเพลิงที่รุนแรงผสานกับปราณมังกรภายในร่างแล้วซัดฝ่ามือเข้าใส่แผ่นหลังของชายคนนั้นอย่างรุนแรง อานุภาพการจู่โจมที่รุนแรงทำให้หิมะที่ปกคลุมหุบเขาหมันถล่มส่วนร่างของชายคนนั้นก็สลายเป็นเถ้าถ่าน ชาย ชายคนเมื่อครู่มีหน้าตายังไง ข้าสังหารมันก่อนที่จะทันได้เห็นหน้าเฉินเซี่ยงปัดเศษขี้เถ้าออกจากมือพร้อมร่างของเขาที่อยู่บนพื้นค่อยๆสลายหายไป เจ้า พานหยุนหลานไร้เรี่ยวแรงข้ารู้แล้วว่าเจ้าเป็นใคร ผนึกเซียนหวังของวิหารเพลิงพระเจ้าผนึกเจ้าไม่อยู่จริงๆสินะ นางเคยได้ยินยู่หลานและเซียนเซียนกล่าวถึงเรื่องราวของเฉินเซี่ยงจึงนับว่านางรู้จักเฉินเซี่ยงพอสมควรเพียงแค่ยังไม่เคยเห็นด้วยตาของตนนอกจากนี้ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับหลิวเมิ่งเอ๋อเรื่องคนรักก็ไม่อาจปกปิดนางได้ เฉินเซี่ยงครอบครองสมุนไพรระดับสูงมากมายในแดนสวรรค์ชั้นสิบแห่งนี้เขาไม่เป็นสองรองใครก่อนหน้าเซียนเซียนและยู่หลานได้ให้สัญญาพานหยุนหลานว่าจะขอให้เฉินเซี่ยงปรุงยาเพิ่มอายุไขให้และยามนี้พวกนางก็ส่งเฉินเซี่ยงมาเอง บุรุษผู้เป็นตำนานกล่าวขานพานหยุนหลานได้เห็นด้วยตาของตัวเองแล้วสาวกลัดที่ปีศาจผู้นั้นคือผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งแต่ก็ถูกเฉินเซี่ยงผู้เป็นเพียงผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตนิพพานที่เจ็ดสังหารในพริบตา เจ้าฝึกฝนเสรินเต้าด้วยใช่หรือไม่ ทักษะที่เจ้าใช้เมื่อครู่สมควรเป็นทักษะวิญญาณนางถอนหายใจยาวก่อนกล่าวถาม เฉินเซี่ยงไม่ตอบเพราะมันคือความลับเขากล่าวถามกลับตอนนี้บอกได้หรือยังว่าท่านเกี่ยวข้องกับลัทธิปีศาจยังไงเพราะถ้าจำเป็นข้าจะทำลายลัทธิปีศาจในแดนสวรรค์ชั้นสิบนี้ให้หมด ข้ามีตราประทับของลัทธิปีศาจหากบอกข้าจะตาย แต่หากเจ้าอยากรู้จริงๆข้าก็จะบอกข้าจะได้หลุดพ้นเสียทีนางจ้องมองเฉินเซี่ยงแววตาของนางดูราวกับนางอยากตาย ท่านถูกลัทธิปีศาจควบคุมใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม นางพยักหน้าข้าไม่ได้อยากทำแบบนี้มีคนควบคุมข้าหากข้ายังทำแบบนี้ต่อต่อให้ไม่มีคนสังหารข้าข้าก็ฆ่าตัวตายอยู่ดีไม่งั้นคงเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับเซียนเซียนและยู่หลาน ที่ข้ายังอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะมารดาของเมิ่งเอ๋อให้ที่พักพิงให้ข้าได้อยู่ในหุบเขาเหมัน เขาไม่รอให้นางกล่าวต่อและเอื้อมมือวางทาบลงบนศีรษะของนาง จากนั้นถ่ายพลังเทพจำนวนมากเข้าไป อย่าต่อต้านข้าจะช่วยทำลายตราประทับให้ เฉินเซี่ยงกล่าว ไม่ได้ ถ้าตราประทับถูกทำลายผู้เชี่ยวชาญระดับสูงของลัทธิปีศาจจะมาที่นี่ทันทีนางป้องกันไม่ให้พลังเทพของเฉินเซี่ยงเข้าไปในทะเลสติของนาง ให้พวกมันมาก็ดีข้าจะได้ไม่เสียเวลาไปตามหา เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วถ้าท่านยังต่อต้านอย่าหาว่าข้าไร้มารยาท นางถอนหายใจและผ่อนคลายร่างกาย เฉินเซี่ยงใช้พลังเทพค้นหาตราประทับลัทธิปีศาจภายในทะเลสติของนางแต่กลับพบจิตวิญญาณของเด็กผู้หญิงอายุราวห้า หก ปี พานหยุนหลานมีจิตวิญญาณเทพ บนหน้าผากของจิตวิญญาณเทพมีตราประทับขนาดเท่าฝ่ามือของเด็กเปล่งแสงสีขาวและดำ มังกรน้อยเจ้ามีวิธีทำลายมันหรือเปล่า เฉินเซี่ยงกล่าวถาม มี แต่ข้าต้องเป็นคนทำส่งพลังเทพของเจ้ามาให้ข้า หลงเสวียอีเข้าสำรวจทะเลสติของพานหยุนหลานหากเป็นเรื่องของจิตวิญญาณเทพแล้วหลงเสวียอีเข้าใจเป็นอย่างดี นางผสานพลังเทพที่ทรงพลังของตนเข้ากับพลังเทพของเฉินเซี่ยงแล้วใช้มันห่อหุ้มจิตวิญญาณเทพของพานหยุนหลานเอาไว้ พานหยุนหลานดิ้นและกรีดร้องแต่เฉินเซี่ยงใช้สายน้ำพันธนาการนางเอาไว้ อดทนไว้จนกว่าตราประทับจะถูกหลอมหากผู้เชี่ยวชาญของลัทธิปีศาจมาข้าจะจัดการพวกมันเอง เฉินเซี่ยงแค่นเสียงยามนี้ความเจ็บปวดกระจายไปทั้งร่างของนางและนางก็พยายามเปล่งพลังต้านความเจ็บปวดเอาไว้ เวลาในการทำลายตราประทับนั้นไม่นานนักเพียงหนึ่งชั่วยามหลงเสวียอีก็ทำลายมันสำเร็จยามนี้พานหยุนหลานหมดสติไปแล้ว พวกลัทธิปีศาจโหดเหี้ยมจิตวิญญาณเทพที่นางครอบครองสมควรเป็นลัทธิปีศาจที่ปลุกขึ้นมาให้อีกอย่างปราณแท้จริงในร่างของนางก็ค่อยๆให้กำเนิดปราณปีศาจอย่างช้าๆอีกไม่นาน นางจะก้าวเท้าเข้าสู่ลัทธิปีศาจโดยสมบูรณ์กลายเป็นสาวกที่แท้จริงของพวกมันกลายเป็นหนึ่งเดียวกับพวกมันและทรงพลังขึ้นเป็นอย่างมากหลงเสวียอีกล่าว ดูเหมือนข้าจะต้องจับตัวเจ้าคนที่ปลุกจิตวิญญาณเทพให้นางหากข้าได้วิธีการปลุกจิตวิญญาณเทพแล้วล่ะก็ ฮ่าฮ่าฮ่าเฉินเซี่ยงหัวเราะ พานหยุนหลานที่หมดสติไปไม่นานก็ลืมตาขึ้น นางคว้าข้อมือของเฉินเซี่ยงอย่างรวดเร็วคนของลัทธิปีศาจต้องมาแน่รีบพาข้าไปที่ห้องที่นั่นข้าจะฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็ว เฉินเซี่ยงอุ้มนางและนำนางไปที่ห้อง จากนั้นวางร่างของนางลงบนเตียงน้ำแข็งที่เย็นเฉียบ เจ้าออกไปก่อนข้าต้องถอดเสื้อผ้าขณะกล่าวนางก็เริ่มปลดชุดชั้นนอกออกเผยให้เห็นหัวไหล่ที่ขาวนวล เฉินเซี่ยงรีบวิ่งออกไปอย่างรวดเร็วพลางด่าทอในใจอายุปูนนี้แล้วยังจะยั่วข้าอีก นางเป็นวัวแก่กินหญ้าอ่อนหรือไง อีกไม่นานก็ต้องต่อสู้กับคนของลัทธิปีศาจแต่ยามนี้เฉินเซี่ยงยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพวกมันแม้แต่น้อยคนของลัทธิปีศาจก่อนหน้าก็ตายเร็วเกินไปทำให้เขาไม่ได้อะไรจากมัน สิ่งที่เขารู้เกี่ยวกับพวกมันอย่างเดียวก็คือพวกมันมีจิตวิญญาณเทพและเป็นผู้ฝึกฝนเสินเต้า พานหยุนหลานพักอยู่ในห้องของนางกว่าหนึ่งชั่วยามกระทั่งยามนี้นางจึงค่อยๆเดินออกมาสีหน้าของนางดูดีขึ้นมาก เป็นยังไงบ้าง เฉินเซี่ยงรออยู่ด้านนอกอย่างร้อนใจยามนี้เขามีเรื่องต่างๆมากมายที่ต้องถามนาง ดีขึ้นมากแล้ว ตอนนี้เจ้าอยากถามอะไรก็ถามมาเถอะข้าจะตอบทั้งหมด นางพยักหน้าและนำเฉินเซี่ยงไปยังห้องพักแห่งหนึ่ง เมื่อครู่ท่านบอกว่าคนของลัทธิปีศาจจะมาพวกมันแข็งแกร่งหรือไม่ พลังอยู่ในระดับไหน มีคำถามอีกมากมายที่เฉินเซี่ยงอยากถามแต่จากสีหน้าของนางเมื่อครู่ดูเหมือนว่านางจะกังวลถึงสาวกลัทธิปีศาจ ดังนั้นเขาจึงจำเป็นต้องรู้เรื่องราวของพวกมันก่อนเผื่อจะได้เปรียบพวกมันมากขึ้น เป็นเหรินเซียนขั้นสุดท้ายแต่จิตวิญญาณเทพของพวกมันแข็งแกร่งมากพวกมันแต่ละคนจะฝึกฝนทักษะปีศาจและใช้ผสานร่วมกับทักษะวิญญาณทำให้ทรงพลังมากขึ้นยามนี้นางรู้แล้วว่าเฉินเซี่ยงเป็นผู้ฝึกฝนเสินเต้าที่ทรงพลังแต่นางยังไม่รู้ว่าจิตวิญญาณเทพของเฉินเซี่ยงอยู่ในระดับไหน หากเป็นอย่างนางว่าเขาจะไม่กังวลเพราะทักษะสังหารปีศาจของเขาสามารถรับมือพวกมันได้ ส่วนเรื่องเสินเต้าคงมีใครเลิศล้ำเกินกว่าหลงเสวียอีหากพวกมันใช้ทักษะวิญญาณเขาจะให้หลงเสวียอีจัดการ ยามนี้เฉินเซี่ยงตั้งตาคอยให้ผู้เชี่ยวชาญของลัทธิปีศาจมาเพราะเขาอยากต่อสู้กับผู้ที่ฝึกฝนเสินเต้าด้วยกันโอกาสเช่นนี้นับว่าหาได้ยาก ศิษย์ชั้นยอดของที่นี่หายไปกี่คน เฉินเซี่ยงกล่าวถามเขาอยากทราบเรื่องนี้ก่อนหน้านี้เขาเดาว่าเป็นฝีมือของวิหารเพลิงพระเจ้าพวกมันอาจลอบจู่โจม นาง นางกล่าวพวกมันไม่ได้หายไปแต่ข้าส่งออกไปลอบสังหารคนของลัทธิปีศาจอย่างลับๆอะไรนะ เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วเขาขบคิดก่อนกล่าวงั้นแสดงว่าพวกที่หายไป ไปเข้าร่วมกับลัทธิปีศาจ ใช่ นางนำกระบี่น้ำแข็งออกมาและทำความสะอาดมันอย่างระมัดระวัง ถึงข้าจะเข้ารวมกับลัทธิปีศาจแต่ข้าไม่ได้ทำเรื่องเลวร้ายกับเซียนเซียนและยู่หลาน ข้ารู้ถึงสาเหตุที่ลัทธิปีศาจปรากฏตัวเป้าหมายของพวกมันในยามนี้คือเซียนเซียนและยู่หลานก่อนหน้านี้ผู้อาวุโสที่ใกล้ชิดกับพวกนางได้กลายเป็นสาวกของมันไปแล้วหากเป็นอย่างนี้ต่อไปพวกมันจะแทนที่ตำแหน่งประมุขของหุบเขาหมัน นางเผยสีหน้าเย็นชาพลางกล่าวข้าถูกบังคับให้เข้าร่วมลัทธิปีศาจเมื่อยามนั้นพวกมันจับตัวศิษย์หุบเขาเหมันจำนวนมากเพื่อใช้ข่มขู่ข้าและพวกมันยังได้ให้สัญญากับข้าว่าจะไม่ทำร้ายยู่หลานและเซียนเซียน ยามนั้นข้ายังไม่รู้ว่ามีศิษย์หุบเขาเหมันกี่คนได้รวมหัวกับพวกมันหลอกข้าด้วยความที่อายุขัยของข้าใกล้หมดข้าจึงคิดว่าชีวิตของข้าอาจมีค่าหากช่วยศิษย์เหล่านั้นได้ เฉินเซี่ยงตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นคาดไม่ถึงว่าศิษย์หุบเขาเหมันหลายคนจะเข้าร่วมลัทธิปีศาจอยู่ก่อนแล้วแต่นั่นยังไม่หมด นางยังมีความลับของหุบเขาเหมันที่จะทำให้เฉินเซี่ยงประหลาดใจมากกว่านี้ ศิษย์เหล่านั้นยอมเข้าร่วมลัทธิปีศาจด้วยความเต็มใจเพราะต้านทานความเย้ายวนของพวกมันไม่ไหว เดิมทีข้าตั้งใจจะเข้าร่วมเพื่อรอโอกาสช่วยศิษย์และตกตายไปพร้อมกับลัทธิปีศาจแต่หลังจากนั้นข้ากลับได้รู้ว่าศิษย์เหล่านั้นได้เข้าร่วมกับลัทธิปีศาจก่อนแล้ว อีกอย่างลัทธิปีศาจก็ไม่รู้ว่าข้าได้ส่งคนไปสังหารพวกมันแม้สิ่งที่ข้าทำจะเป็นการทรยศพวกมัน แต่อย่างน้อยก็ทำให้ข้ารู้สึกดี เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ ท่านสมควรฝึกฝนเสินเต้าอยู่นานพอสมควรไม่งั้นจิตวิญญาณเทพของท่านคงไม่บรรลุระดับนี้เฉินเซี่ยงกล่าวถาม เมื่อเก้าปีที่แล้ว ช่วงที่เจ้าเพิ่งถูกผนึกแต่เมื่อไม่นานมานี้ข้าสังหารศิษย์หุบเขาเหมันไปหลายคนเพราะข้ารู้ว่าพวกมันเตรียมจะเคลื่อนไหว นางขอบคุณเฉินเซี่ยงมากที่เขาปรากฏตัวในยามนี้เพราะหากเขาไม่ปรากฏตัวนางก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อไปเพราะหากนางตายลัทธิปีศาจจะเริ่มลงมือกับเซียนเซียนและยู่หลานแต่ยามนี้เรื่องแบบนั้นจะไม่เกิดขึ้น นางได้รู้ถึงความสามารถของเฉินเซี่ยงเข้าใจในตัวเฉินเซี่ยงแม้เฉินเซียงยังเยาว์แต่เขาแข็งแกร่งและทรงพลังยิ่งกว่าข่าวลือยกตัวอย่างเช่นเรื่องที่เขาเป็นผู้ฝึกฝนเสินเต้า สีหน้าของเฉินเซี่ยงเย็นชายิ่งขึ้นเขาเกลียดคนที่คิดจะลงมือกับเซียนเซียนและยู่หลานที่สุดเขาจะไม่มีวันยกโทษให้ลัทธิปีศาจเด็ดขาด เรื่องที่ท่านสังหารศิษย์ข้าจะช่วยเก็บไว้เป็นความลับสักระยะ แต่ท่านต้องหาทางอธิบายกับพวกนางเองข้าเชื่อว่าพวกนางจะไม่ตำหนิที่สำคัญท่านควรไปพบพวกนางด้วยตัวเองแต่ยามนี้ต้องทำลายลัทธิปีศาจก่อนพวกมันถือเป็นภัยพิบัติของแดนสวรรค์ชั้น สิบ ทำลายลัทธิปีศาจ นางเผยสีหน้าตกตะลึงเป็นไปไม่ได้ลัทธิปีศาจแข็งแกร่งเกินไปพวกมันสามารถสั่งให้ผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากที่อยู่ฝั่งมันให้ไล่ล่าเจ้าแต่หากจะทำลายพวกมันให้สิ้นซากเราต้องจ่ายค่าตอบแทนมหาศาลอีกอย่างยามนี้วิหารเพลิงพระเจ้ากำลังจับตาดูเราเราไม่อาจเสียกำลังคนไปมากขนาดนั้น ตราบใดที่ลัทธิปีศาจไม่มีเซียนหวางเฉินเซี่ยงก็มั่นใจว่าสามารถลงมือกับพวกมันได้ในความคิดของเขาลัทธิปีศาจไม่สามารถควบรวมขุมกำลังจำนวนมากได้เหมือนอย่างวิหารเพลิงพระเจ้าลัทธิปีศาจเป็นเพียงขุมกำลังเดียวพวกมันแค่หลอกล่อผู้เชี่ยวชาญของขุมกำลังต่างๆไม่กี่คนมาเข้าร่วมและใช้ผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นกัดกินขุมกำลังของตนจากภายใน ลัทธิปีศาจจะหลบซ่อนตัวและลงมืออย่างลับๆเพื่อไม่ให้ขุมกำลังใหญ่ตรวจพบนอกจากนี้สาวกของพวกมันก็เป็นผู้ฝึกฝนเสริญเต้าเข้าใจถึงการใช้ทักษะวิญญาณผสานกับการต่อสู้ทำให้พวกมันทรงพลังมากขึ้นหากให้กล่าวขุมกำลังของพวกมันในแดนสวรรค์ชั้นสิบแห่งนี้ไม่ใหญ่มากนักการทำลายพวกมันจึงถือเป็นเรื่องที่ทำได้ พวกมันชั่วร้ายและเลือกลงมือกับศิษย์ชั้นยอดของแต่ละขุมกำลังโดยเฉพาะ มาแล้ว หลงเสวียกล่าวกับเฉินเซี่ยงจิตวิญญาณเทพของคนที่มาแข็งแกร่งมากแต่หากเทียบกับเจ้าและข้าแล้วมันอ่อนด้อยกว่าส่วนพลังของมันแข็งแกร่งสมควรเป็นผู้ฝึกตนฝ่ายปีศาจมาก่อน จากนั้นจึงฝึกฝนเสริญเต้าในภายหลังเราจะประมาทมันไม่ได้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ